เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น
เราจะมีการประชุมกับทางด้านของ สถานทูตนะคะสถานทูตแล้วก็กรมศุลของจีนเนี่ยนะคะในวันที่ 15 ที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จะมาแจ้งให้ทางผู้สื่อข่าวได้ทราบนะคะว่าจะเริ่มโครงการได้เมื่อไหร่ซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้มีการคุยกันแล้วตั้งแต่ที่ท่านนายกได้เดินทางไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการนะคะก็ได้มีการร้องขอนะคะว่าในส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวที่จะมาเป็นมาตรการที่จะกระตุ้นให้กับนักท่องเที่ยวจีนได้มาอย่างมากก็คือโครงการลาดตระเวนโดยที่มีตำรวจจากประเทศจีนได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันประวัติศาสตร์วันสำคัญทางการเมือง พรรคก้าวไกลจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบ ตั้งแต่ 9:30 น.ครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะเปิดรายการ วินิจฉัยหรือพิพากษา ที่มีการฟ้องร้องพรรคก้าวไกล ซึ่ง จะปิดฝาโลงไหม หรือจะให้ เดินต่อกันไป เอาอย่างนี้ขนาดคนในพรรคเองนะครับ ขนาดคนในพรรคเอง ใจแข็งไม่เปิดเผยมานาน เพิ่งมาเปิดเผยเมื่อวานนี้ แล้วก็ ใจตุ๋มตุ๋มต้อมต้อมครับวันนี้สำหรับพวกด้อมส้มทั้งหลาย และสมาชิกของพรรค ก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นสสทั้งหมด150คน คือศาลรัฐธรรมนูญนัดวันนี้ครับ ที่จะพิจารณาตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลก็มีลุ้นนะ มีลุ้น นะ ผมก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ผมใจจริงขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ แต่เราก็ต้องดูเอกสารดูหลักฐานดูเหตุดูผล ไม่ใช่หลับหูหลับตาเฮ้ยมันต้องถูกมันต้องไม่ยุบมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้เอาความเห็นของตัวอมโนของตัวเป็นใหญ่โดยไม่ดูกฎหมายเลยโดยไม่ดูเหตุดูผลเลย ผมน่ะ ยินดีครับ ให้ปลอดภัยให้แคล้วคลาด นะแต่สิ่งที่คุณกระทำมาเนี่ย มันมีเหตุผล ที่ศาลจะจัดการดำเนินการพิพากษาลงโทษหรือเปล่า ไม่ว่าเรื่องของมาตรา112มาตราที่ไปแซะสถาบันเรื่องของความมั่นคง นะไอ้ตรงนี้ มันเป็นนโยบายรัฐบาลออกไปหาเสียงครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งเดียวครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นนโยบายไอ้ตรงนี้เดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญก็จะบอกว่าผิดไหม หรือว่าเรื่องของหุ้นนายพิธา ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้แจงแถลงไขละเอียดเลยครับสองคดีนี่ว่าผิดไหม คุณสิริกัญญารองหัวหน้าพรรคบอกโอ้ยอีฉันเจอมาเยอะแล้วค่ะเกี่ยวกับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ เราไม่อยากให้รัฐบาลนี้จะต้องมาเจออะไรแบบนี้เช่นเดียวกัน ถ้าจะมีการยกเลิกหรือล้มเลิกอะไรไปก็คงเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยอย่าเอากลไกข้างนอกมาใช้ ไม่ควรมีองค์กรอิสระองค์กรไหนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องนโยบายการหาเสียง คุณสิริกัญญาครับคุณคงลืมไป ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คุณไปลงสมัครทำไม ไปร่วมตั้งพรรคกันทำไม องค์กรอิสระก็เป็นหนึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ เขามีหน้าที่ปปช.เขามีหน้าที่ตรวจสอบ เมื่อคุณทำไม่ดี เขาก็ส่งไป ศาลฎีกาศาลฎีกาก็เห็นมา ลงโทษหมดแล้วครับ ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิต ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเขาก็มีหน้าที่จะวินิจฉัยตามกฎบัตรกฎหมาย เขาไม่มีซีซัวแล้วครับ เพราะนักกฎหมายในบ้านเมืองมันเยอะ นักกฎหมายมหาชนอะไรต่างๆซึ่งเขาก็รู้ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญตุลาการทั้ง9ท่านเนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวัง ฉะนั้น การที่จะตัดสินวันนี้ มันเป็นการตัดสิน ที่ผมว่าถูกต้อง จะออกหัวออกก้อยถูกต้องทั้งหมด แม้กระทั่งคุณสิริกัญญาเอง ก็ยอมรับว่าหวั่นใจเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาคดีเกี่ยวกับนโยบายการหาเสียง112ใช่ไหม คุณยอมรับว่าเอาไปหาเสียงใช่ไหม นะแล้วก็ยอมรับว่าดิฉันเนี่ยอาจจะโดนตัดสิทธิ์ด้วย เนื่องมาจากเป็นคนไปลงชื่อสนับสนุนนโยบาย112ซึ่งสสพรรครุ่นที่แล้วอ่ะก็อาจจะโดนกันทั้งพรรค ฉะนั้นจะโดนทั้งพรรคไม่โดนทั้งพรรค เราก็ต้องไปตามดูกันต่อไป ไปตามดูกันต่อไปผมเพียงแต่เกริ่นให้ฟัง ว่าวันนี้วันพุธที่15พฤศจิกายน เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนขั้วทางการเมืองก็ได้ เหมือนกับที่ประชาชนเรียกร้องว่ากลับมาเถอะลุงตู่กลับมาเถอะลุงตู่กลับมา เพราะเศรษฐาเศรษแถเศรษถวยเนี่ยเลอะเทอะกันยกใหญ่แล้ว เลอะเทอะกันยกใหญ่ในการ จะเอาตำรวจจีนเข้ามาดูแลในประเทศไทย ไฟเขียวเลยครับ สีจิ้นผิงโอเคแล้วไปทำ MOU อะไรไว้หรือเปล่าเมื่อตอนที่ไปปักกิ่ง ตรงนี้น่าสงสัย ได้ศึกษากฎหมายมั่งหรือเปล่าว่าตำรวจจีนเข้ามาเนี่ยมันมาถูกต้องตามกฎหมายไหม ประมวลกฎหมายอาญาที่ผมพูดเมื่อวานเนี่ยมาตรา1วงเล็บ16บอกไว้ว่าเจ้าพนักงานมันคืออะไร เจ้าพนักงานหมายความว่าบุคคลซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักงานได้รับการแต่งตั้งตามกฎหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ไม่ว่าจะเป็นประจำหรือครั้งคราว อย่างเช่นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญาหมายถึงเจ้าพนักงานที่ ซึ่งกฎหมายให้อำนาจและมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน รวมไปถึงพัสดีเรือนจำด้วย รวมไปถึงเจ้าพนักงานสรรพสามิตเจ้าพนักงานกรมศุลกากรเจ้าพนักงานกรมเจ้าท่า พนักงานตรวจคนเข้าเมืองและพนักงานอื่นๆด้วย ในเมื่อการกระทำเกี่ยวกับการจับกุมการปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย ซึ่ง คนพวกนี้เขามีหน้าที่จับกุมและปราบปราม แต่ นายกให้ท้ายเพื่อเอาตำรวจจีนเข้ามา ผมก็เลยจะถามว่าเราเป็นขี้ข้ามันตั้งแต่เมื่อไหร่ เราเป็นทาสจีนตั้งแต่เมื่อไหร่ เราเป็นไทยกัวประเทศไทยกัวตั้งแต่เมื่อไหร่ เราเป็นเอกราช ท่านนายกเศรษฐาเข้าใจเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนไหม เข้าใจไหมก่อนจะไปอเมริกาท่านก็สั่ง ผู้ว่าการท่องเที่ยวให้เป็นเจ้าภาพ ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางให้เชิญเอกอัครราชทูตมาประชุมในวันนี้ วันนี้เขาจะจัดประชุมกันครับ เขาจะจัดประชุมกันผู้คนซึ่งเขารักชาติรักบ้านรักเมืองเขาก็ออกมา วิพากษ์วิจารณ์ ตามระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมเรามีหน้าที่ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ มันเคยมีไหมนายกรัฐมนตรีคนไหนที่เอาตำรวจต่างชาติเข้ามาดูแลประเทศไทยอะ เราเป็นเอกราชเราไม่ได้เป็นทาสใคร เมื่อเราเป็นทาสใครนี่มึงคิดได้ยังไงเอาสมองหรือสะดือคิด คุณบอกว่าคุณกู๊ดไอเดียไอเดียดีไอคิวต่ำเอ้ยไม่ใช่อะไรนะไอเดียดีไอคิวต่ำเหรอ คุณกู๊ดไอเดีย โอ้ยผมอุตส่าห์คิดมาได้เนี่ยเอาตำรวจจีนเข้ามา ผมบอกเมื่อวานเดี๋ยวไอ้มิน online ก็เอามั่งอะคนพม่ามาอยู่นี่ 7-8 ล้านคนกูขอตำรวจ เมียนมาเข้ามาดูแลได้ไหม เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะเศรษฐา มันต้องถามประชาชนมันต้องเกี่ยวกับกฎบัตรกฎหมายมันเกี่ยวกับที่ผมบอกบูรณภาพแห่งดินแดนหรือเอกราชของชาติทำไมตำรวจไทยเนี่ยมีฝีมือเยอะแยะ มีฝีมือเยอะแยะ มันเกี่ยวอะไรกับตำรวจจีน เอามาทำไม คนไทยมีความรู้ด้านภาษาจีนเนี่ยเยอะแยะไปหมด รับสมัครพนักงานตำรวจที่เก่งภาษาจีนสิ เก่งภาษาจีนสิเขาอยากเป็นตำรวจเยอะแยะ แล้วเขาก็มานั่งแปลมานั่งสอบมาเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนได้หรือเป็นพนักงานสอบสวนได้ เยอะแยะไปหมด การท่องเที่ยวก็รับมาสิ เด็กไทยตอนนี้เรียนภาษาจีนเยอะแยะหมดครับ ฉะนั้นวันนี้ เขาจะจัดประชุมกัน นะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะมีการคุยกับสถานทูตจีนในวันนี้ครับ15 พฤศจิกายน 2566 ที่จะทำโครงการลาดตระเวนเห็นไหม โดยจะนำตำรวจจากประเทศจีนมาที่เมืองไทย ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเมืองหลัก ซึ่งโครงการนี้คล้ายกับ ที่เคยมีการทำในยุโรปมาแล้วเช่นอิตาลี ทั้งนี้เพื่อรองรับโครงการนี้ประเทศไทยจะได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องการยกระดับความปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวจีนได้อย่างแน่นอน สรุปแล้ว โฆษกรัฐบาลบอกไม่เกี่ยวไม่ได้มาลาดตระเวน ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ท่านให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวานนี้ ท่านบอกไม่เหมาะสมท่านไม่เห็นด้วยท่านไม่สนับสนุน ก็เรามีตำรวจไทยอยู่แล้วท่านเป็นผบ.ตำรวจท่านไปสนับสนุนตำรวจจีนทำหอกอะไร จริงไหมพี่ต่อศักดิ์ ไปสนับสนุนทำไม มันไม่ควรจะมีมาให้เลอะเทอะเกะกะ แล้วให้ต่างชาติเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าเฮ้ยนี่เราเป็นเมืองขึ้นจีนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเฮ้ย กูอยากตะโกนถามอย่างเงี้ยมันดัง ให้มันดังไปก้องโลก แล้วบอกไม่เอามาลาดตระเวนนี่ผมอ่านจากข่าวนะที่จะประชุมวันนี้ ว่าทำโครงการลาดตระเวน โดยเอาตำรวจจากประเทศจีนมาอยู่เมืองหลักและก็เมืองรอง เมืองหลักก็คือพัทยา ภูเก็ต แล้วก็ ที่ไหนกัน พัทยาภูเก็ตสมุยกรุงเทพเชียงใหม่ นี่เมืองหลัก ขอนแก่นอุบล อุดร เมืองรองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวรองต่างๆไป ก็ตำรวจก็เข้ามาเป็นพันเหมือนกัน เข้ามาอยู่เป็นพัน ซึ่งมันเสียศักดิ์ศรี มันเสียศักดิ์ศรีของความเป็นไทยครับ เสียศักดิ์ศรีของความเป็นไทย คือเขาเห็นนักท่องเที่ยวจีนมาน้อยครับ ตอนนี้ยุโรปมาเยอะ จีนมาน้อยมันมีสาเหตุมาจากอะไร นะ เขากลัวมาแล้วจะไม่ได้กลับบ้าน เขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แล้วตอนนี้อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะหนังจีนมันดัง ในโซเชียล หนังจีนเรื่องนี้ชื่อ No More Bets No More Bets มันตีแผ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วมันกลัวครับ มันกลัววงจรฉ้อโกงในเอเชียโจรเรียกค่าไถ่ไอ้คนจีนด้วยกันมาอุ้มไปเรียกค่าทงค่าไถ่เนี่ย ถึงขนาด มีสื่อจากต่างประเทศเนี่ย เขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วฟันธงเลยครับท่านทั้งหลาย ว่านักท่องเที่ยวจีนกำลังหายไปจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ผมก็ตกใจเพราะการท่องเที่ยวนี่ก็คือ เครื่องจักรหนึ่งที่จะทำตะตังเข้าบ้านเมืองเรา สอง เรื่องของการส่งออก เห็นไหมก่อนเศรษฐาจะไปอเมริกาเมื่อวานซืนนี้ พอประกาศเรื่อง เกี่ยวกับหมื่นดิจิตัลวอลเล็ต หุ้นแม่งตกลาบเลยขึ้นไป24จุด แดงเถือกทั้งกระดานมาหลายหลายวันแล้วเมื่อวานก่อนไปเนี่ยฟังข่าวนี้มันถอนหุ้นออกมาหมดเลย ก็มันกลัวไง มันกลัวดิจิตัลวอลเล็ต มันถึงไม่มาลงทุน มันกลัวเรื่องการทุจริตใต้โต๊ะมันเสียไม่ไหว BBC สำนักใหญ่ด้วยสำนักงานใหญ่สำนักข่าวใหญ่ BBC เขาบอกว่าปัญหาภาพลักษณ์เนี่ยกำลังทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่อยากมาเมืองไทย แล้วเป็นยังไง มันก็ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวฟังผมไว้ เราต้องฟัง สื่อหลายสื่อด้วยกันที่มันจะสะท้อนภาพให้เราเห็นถึงความบกพร่องของรัฐบาลเศรษฐาเศรษฐาเศรษฐวยอะไรเนี่ย สำนักข่าว BBC เขาเล่ามาชัดเจนผมอ่านเมื่อคืนนี้แล้วก็นอนไม่หลับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยอ่ะมันเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทาง ที่ได้รับการยกย่องและชื่นชมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติจริงไหม ในขณะที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลน ลูกค้ารายใหญ่ก็คือลูกค้าจากจีน หลังจากทางการจีนเนี่ยยกเลิกมาตรการโควิด -19 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วเขาก็อนุญาตให้พลเมืองของเขาเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศได้ พลเมืองจีน14พันเท่าไหร่ 1,400 ล้านคน เราก็คาดหวังว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันต้องมี สัก5 ล้านก็ควรจะมีไว้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อจีนยกเลิกมาตรการโควิด -19 ประเทศไทยเราก็มีความหวัง ว่าธุรกิจจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยว แล้วมันจะช่วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้มันฟื้นตัว หลังจากโควิดเราก็ต้องการได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาจริงไหม ผมก็สนับสนุนไม่ใช่ผมออกมาขวางโลกขวางทางอะไรต่างๆแต่เอาเรื่องจริงๆมาเล่าให้พวกเราได้ช่วยกันคิด รัฐบาลไทยเขาก็คาดการณ์ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมาถึง5ล้านคนในสิ้นปีนี้5ล้านคนในสิ้นปีนี้คิด ไปก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของตัวเลข การท่องเที่ยวของจีน ถ้าเราไปเปรียบเทียบเมื่อปี 2019 แต่ก็ยังมากกว่า 2022 2022 มี 270,000 คนเท่านั้นเอง ฉะนั้น การเปิดประเทศของจีนเนี่ย มันเหมือนกับเป็นสัญญาณว่าเส้นทางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของไทย มันกำลังจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สถานการณ์จริงๆแล้วครับพี่น้องทั้งหลาย มันไม่สวยงามอย่างที่คิด มันไม่สวยงามอย่างที่ฝัน เพราะในช่วง9เดือนแรกของปี 2023 มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยแค่ 2.5 ล้าน 2 ล้าน 5 แสนคนเท่านั้นไม่ถึง5ล้านครับ มีนักท่องเที่ยวหลายคนมาแล้วก็บ่นเอาผมจะให้ฟัง ที่ BBC เขาไปสัมภาษณ์ไกด์ที่ชื่อคุณอนุชา ไกด์เขาเป็นคนนำเที่ยวประจำพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพ เขาบอกอนุชาบอกผมทำงานอยู่ตรงนี้มา42ปีแล้ว กระทรวงท่องเที่ยวของเราบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะฟื้นอย่างรวดเร็วหลังจากการแพร่ระบาด ของโควิด -19 พวกเขากำลังฝันอยู่ครับพี่ ผมเป็นไกด์ ผมควรจะรู้สิผมสัมผัสกับความเป็นจริง ถ้ามันปกติเหมือนเมื่อก่อน คนก็จะแน่นใช่ไหมแต่ดูเวลาเนี้ย เหงาเป็นป่าช้า ตลาดเหงาเป็นป่าช้าตลาดสดตลาดแห้ง เหงาเป็นป่าช้าดูสิ ตอนนี้คนเยอะไหมล่ะครับพี่ คนเยอะไหมล่ะครับพี่ มีการประเมินอย่างนี้ครับท่านทั้งหลาย ส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เขาบอกอ้าวอาจจะมาจากการขาดแคลนเที่ยวบินราคาประหยัดหลังจากโควิด -19 และการชะลอตัวของเศรษฐกิจ และแม้รัฐบาลไทยชุดใหม่จะคาดหวังว่าอ้าวยกเว้นวีซ่า5เดือนดึงนักท่องเที่ยวมาได้มากขึ้น แต่ ภาพที่ยังติดตา ติดใจติดตาตรึงใจคนจีนให้กลัว ก็คือเหตุกราดยิงเมื่อวันที่3ตุลาคม ที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังอย่างพารากอนสยามสแควร์ มีชาวจีนถูกฆ่าถูกปืนถูกสังหาร มันเป็นภาพในเชิงลบครับ เป็นภาพในเชิงลบ การกราดยิงต่างและคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศข้างเคียงมันทำให้ประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวลานี้ กลายเป็นสถานที่ไม่ปลอดภัย ในสายตาของคนจีนนะครับ ที่ BBC เขารายงาน คือภาพลักษณ์เสียหายในประเทศอาเซียน แล้วมันสะท้อนในหนังที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ซึ่งเป็นหนังชื่อ No More Bets ไอ้ No More Bets เนี่ยมันฉายเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง เป็นหนังที่ทำรายได้ถล่มทลาย ในจีนครับ เนื้อหามันเล่าเรื่องถึงนางแบบชาวจีนและโปรแกรมเมอร์คอมพิวเตอร์คนหนึ่งที่ถูกล่อลวงมาใช้แรงงาน ในประเทศกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องเล่าใน No More Bets หลายท่านอยากรู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องอะไร อย่างที่ผมบอกเป็นเรื่องนางแบบ เรื่องเล่าใน No More Bets ซึ่งเป็นชื่อหนัง มันเป็นการอ้างอิงจากรายงานเมื่อช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับผู้คนหลายพันคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีน ถูกหลอกลวงมาทำงานที่เขมร ตามแนวชายแดนที่ผิดกฎหมายของไทยติดกับเมียนมาติดกับลาว โซเชียลมีเดียในจีนได้นำเสนอเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการทรมานและการล่วงละเมิดแรงงานเหล่านี้ด้วย อีกคนหนึ่งครับเป็นนักศึกษาจีน คนนี้ชอบสร้างวิดีโอ ให้มีผู้ติดตามทางโซเชียลมีเดียของเธอเยอะๆนะ เขาก็ถ่ายสถานที่ในเมืองไทยต่างๆบอกภาพลักษณ์ของประเทศไทยตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปนะคะดูได้จากความเห็นที่คนจีนเข้ามาคอมเมนต์ใน TikTok ของเธอ ความคิดเห็นในฟีดของฉันเนี่ยมันมาในเชิงบวกมากหลายคนพูดจาหลังจากดูวิดีโอของฉัน เขาบอกอยากมาเมืองไทยจริง แต่ตอนนี้ผู้คนก็ถึงกับกังวลว่า พนักงานเสิร์ฟอาจจะ เป็นอุบายหลอกคนจีนไปตัดไตขายโอ้คิดไกลไปนู่นน่ะ อาจจะถูกหลอกไปตัดไตขาย ผู้คนถามฉันว่าเธอกำลังหลอกพวกฉันเนี่ยไปขายไตใช่ไหมคะ นี่มันคิดไปไกลนะ พวกเจ๊กในเมืองจีนคิดไปไกล นะเธอเป็นขบวนการส่งคน จากไทยไปเมียนมามาเหรือ คือเวลานี้ความกังวลเพื่อความปลอดภัยของชาวจีนเนี่ย มันมากเหลือเกินครับ และเลือกจะไม่มาประเทศไทย จนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ย เราก็ต้องมุ่งเน้นเปลี่ยนทิศไปรัสเซียบ้างไปอินเดียบ้าง แต่ประเทศไทยยังคง ไม่ละเลยครับตลาดใหญ่ของเราคือจีน ตลาดใหญ่ที่สุดในโลกนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเข้ามาใช้จ่ายในเมืองไทยอย่างน้อยก็คนละ 5-6 พันบาทเอาโดยเฉลี่ยต่อวันนะ ถึงกระนั้นประเทศไทยก็ยังมีศักยภาพที่จะดึงนักท่องเที่ยว นะดึงพวกไหนดึงพวกเกย์ พวกเกย์เข้ามาอยากซื้อบ้านในเมืองไทยอยากอะไรในเมืองไทยนี่คือพวกเกย์ ตรงนี้ต้องคิด นะมันเกิดอะไรขึ้นเกิดภาพพจน์ในประเทศ ฉะนั้นขบวนการตำรวจเนี่ย อย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพูด เรามีตำรวจดีเยอะ เราควรจะช่วยกัน สร้างภาพลักษณ์ของตำรวจ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว แทนที่จะเอาตำรวจจีนมาทำไมล่ะ เราไปด้อยค่าตำรวจจีนตำรวจไทย ทำไมนายกรัฐมนตรีถึงด้อยค่าตำรวจไทย ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมเนี่ยชักธงเชียร์ยังมีคนดีอีกเยอะตำรวจดีอีกเยอะตำรวจน้ำดีอีกมาก ตำรวจน้ำเน่ามันมีแต่มีน้อย แล้วทำไมเราต้องไปพึ่งพาอาศัยตำรวจจีน ผมไม่เข้าใจเลยครับ ทั้งที่การเอาเข้ามาเนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ย พังทลายไปอีก เอาสะดือคิดหรือเอาสมองคิด ผมไม่อยากจะใช้คำอะไรรุนแรงหรอกครับ เพียงแต่อยากจะบอกว่าให้เรานึกถึงความเป็นไทยนึกถึงเอกราชของความเป็นคนไทยนึกถึงบูรณภาพแห่งดินแดน เราไม่ได้เป็นขี้ข้าจีน เวลานี้ผมพูดเมื่อวานนี้เห็นชัยหน้าทาวผมก็อายแล้วเห็นสำเพ็งผมก็อายแล้ว เห็นไทยกัวในไต้หวันในห้วยขวางผมก็อายแล้ว อายแล้วลองไปดูสิครับ เย็นๆค่ำๆร้านขายยาเป็นของคนจีนซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนจีนร้านอาหารของคนจีนร้านนวดเป็นของคนจีนโรงแรมของคนจีนทั้งหมด มันเอาจีนมามันก็มีรายได้กลับประเทศแต่จีนมันไม่มามันก็เดือดร้อน พวกมันก็เดือดร้อนหากินกับคนบ้านเดียวกันไม่ได้เราก็เดือดร้อนที่ไม่มีเงินเข้าประเทศ ทั้งที่ฟรีวีซ่านี่เราเดินทางผิดหรือเปล่า ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน เดินทางมาผิดหรือเปล่าไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยตลอดระยะเวลาเกือบ3 เดือน นะ ถ้ามีแต่เดินทางแกว่งหำไปประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้น นะแล้วเสร็จแล้วได้นักลงทุนมาไหมผมเห็นแล้วชื่อ รายละเอียดที่ท่านจะคุยกับกลุ่มลงทุนทั้งหลายแล้วมันจะมาไหม มันจะมาไหม ยังไม่มีใครตอบรับมาสักคนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเจียระไนให้ฟังว่าทำไมเขาไม่มา โครงการที่เราจะต้องพึ่งนักลงทุน 100% คือแลนด์บริดจ์ ในภาคใต้ ระหว่าง ระนองกับชุมพร เพราะรัฐบาลจะไม่ลงทุน หานักลงทุนมาลงยังไม่มีใครมาลงทุน กลุ่มทุนที่จะมาลงใน EEC มาเปิดโรงงานใน EEC ก็ยังไม่มีรายชื่อเลยใน BOI นี่คือความจริงไหนบอกผมมาสิ แจ้งสื่อมวลชนทั้งหมดเลยว่าใครมาลงทุนใน EEC บ้างระเบียงตะวันออกเนี่ยระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยแล้วใครที่อยากจะมาลงทุนในแลนด์บริดจ์ แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้น กับประเทศข้างเคียงพรุ่งนี้ผมจะแฉให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้ไม่แฉอะไรมากแล้วครับเพียงแต่อยากจะบอกท่านว่าศาสตร์ชะลอวัยอยากชะลอวัยไหม นี่ศาสตร์ชะลอวัยครับ ศาสตร์ชะลอวัย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระเขียนไว้ว่ามันชะลอวัยได้เอางี้ก็แล้วกัน มันชะลอวัยได้ นะเพราะว่า เบต้ากลูแคนมันเป็นสารสกัดและปลอดภัยที่สุดคือสกัดจากยีสต์ขนมปัง นะ ไม่อันตรายสกัดแล้วสกัดอีกสกัดแล้วปลอดภัยแล้วมีคุณภาพ สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด แค่นี้ก็โอเคแล้ว และโดยเฉพาะเบต้าวัน ซึ่งเป็นสารสกัดจากยีสต์เบต้ากลูแคนนี่แหละ ผสมวิตามินซีผสม Q10 สุดยอดครับ ขออนุญาตจากอย.และขออนุญาตใบโฆษณาจากอย.ซึ่งระบุชัดเจนอย่างที่ผมบอก นะไม่ได้โฆษณาเกินจริง นะแต่ถ้าในเรื่องของวิชาการผมจำเป็นต้องพูดหมดเปลือก อย่างตำราเล่มนี้ผมพูดถึงวิชาการนะไม่ได้บอกยี่ห้อ พูดถึงวิชาการของเบต้ากลูแคน ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เขียนหนังสือเล่มนี้ครับ เขียนหนังสือเล่มนี้บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ ท่านเอารายงานเป็นภาษาอังกฤษมาแปล แล้วก็ทำเป็นเล่มอย่างนี้ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย บรรยายถึงเบต้ากลูแคนบรรยายถึงสรรพคุณต่างๆ ทั้งหมดโอ้โหเกือบ300หน้านะครับ ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายราคาเล่มละ580ปัจจุบันนี้ยังมีขายหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน เนี่ยผมบ้าซื้อหนังสือไอ้พวกนี้นะครับมันอ่านแล้วมันได้ประโยชน์มันได้คุณภาพมันได้ประโยชน์ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยอะไรดีอะไรเราควรจะรับประทานอะไรเราควรจะเสริมอะไรในร่างกายเราเรารักษากับหมอเขาบอกว่าเอ้าพอแผนปัจจุบันเฮ้ยบางทีมันไปไม่รอดก็มีเฮ้ยลองเปลี่ยนซิไปเป็นแพทย์ทางเลือกนี่คือแพทย์ทางเลือกครับ แพทย์ทางเลือก บางคนไปรักษามะเร็งไม่หายเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกเฮ้ย กลับหายจากมะเร็ง เพราะในตำราเล่มนี้นะครับ มันบอกไว้ชัดเจน หน้าหนึ่งครับศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์เขียนไว้ มะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์นี่งานทางวิชาการ ของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ มหาลัยฮาร์วาร์ดนี่เป็นมหาลัยชั้นนำของโลกนะครับ เขาทำผลการวิจัยและอีกเป็น10 มหาลัยมีรายงาน 2-3 พันรายงาน เกี่ยวกับเบต้ากลูแคน นะ ศูนย์สุขภาพเบต้าวันจัดจำหน่ายเบต้าวันครับ หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ ใครที่ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับนี่ก็คือโปรของ ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน